ผมคิดว่าช่วงเนี้ย ยังเป็นช่วงที่ เหมือนกับ เป็นการ take profit ก่อนนะครับ แล้วก็เริ่มมาตั้งฐานนะครับ แล้วราคาทองคำเนี่ยโดยปกติแล้วการ take profit ระดับเนี้ย จะทำให้ระยะสั้นของทองคำ เข้าสู่สภาวะ Sideway ก่อนนะครับ นะครับ ก็คือการ Sideway เนี่ยกินระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ นะทองคำเนี่ยอันนี้เป็นคือจะเห็นว่าเวลา ค่า volatility เนี่ยเวลามันเกิน สามสิบ เนี่ยมันมักจะถูก take นะครับ take profit ก่อนที่จะกลับมีการปรับตัวขึ้นของ volatility หรือว่าราคาจะขึ้นแรงๆเนี่ย นะครับหรือแม้แต่ลงแรงด้วยด้วยเช่นกันเนี่ยจะต้องมีการ พักฐานก่อนนะครับพักอย่างเงี้ยครับพักฐานลงมาแบบนี้นะครับตอนนี้เข้าสู่การพักฐานอย่างชัดเจนคราวนี้คำถามที่บอกว่าโอเคมันเกี่ยวกับเรื่องของการโฮอัตราดอกเบี้ยไหม
แต่คือถ้าเกิด positive surprise นะคะ หรือว่าเกิดการลดดอกเบี้ยมาได้อีกนะคะ
ครับ
ในรอบประชุมรอบสุดท้าย
อ๋อครับอืม
เป็นผลบวกเลยไหมคะ
อ๋อแต่อย่างนี้ต้องถือว่าเป็นบวกเลยครับคือผมคิดว่าเป็นบวกนะ แต่ว่าคือถ้ามีข่าวอะไรก็ตามที่ทำให้ทองคำอยู่ดีชาร์ปขึ้นไปในตอนเนี้ยผมคิดว่าจะโดนแรงขายกดลงมาเพราะว่ามีคนติดอยู่เยอะนะข้างบนนะ
Follow the Future สัมมนาการลงทุนครั้งยิ่งใหญ่แห่งปี ที่กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับธีม Win the เอ ไอ Era Seize the Alpha Survive the Bubbles ที่จะพาคุณรู้ก่อน เห็นก่อน ลงทุนก่อน พบกับสุดยอด speakers ของเมืองไทยและระดับโลก ทั้งหมดนี้อัดแน่นใน แปด Sessions เข้มข้น ที่จะเปิดมุมมองใหม่ของเศรษฐกิจ เอ ไอ และหุ้นศักยภาพ สิบ เด้งที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล
Follow the money.
คุณกันคะทองคำเริ่มฟื้นนะคะ แล้วก็เริ่มตั้งทรงได้ท่ามกลางแรงขายของสินทรัพย์ทั่วโลกเลยนะคะ ทองคำตอนนี้ดูจะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ แต่ว่าเราไว้ใจได้หรือเปล่าว่าทองคำเนี่ยฟื้นแล้ว แล้วก็ฟื้นอยู่ฟื้นต่อค่ะคุณกัน
คือตัวราคาทองคำนะครับตอนนี้ เอ่อมันมีการดีดกลับแบบ rebound นะครับดีดกลับแบบ rebound นะแต่ว่าเอ่อต้องบอกว่า มันอาจจะเกิดจากการที่มีการ move จากสินทรัพย์ เอ่อบางอย่างนะครับอย่างเช่นพวกคริปโตเคอเรนซีหรือตลาดหุ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็จริงๆก่อนหน้านี้ที่ลงมันก็เกิดจากเรื่องของความคลายความกังวลเนาะนะครับช่วงเรื่องเรื่องของที่ทรัมป์นะครับแล้วก็ทางจีนเนี่ยนะครับเขาเหมือนจะ จับมือกันได้ระยะสั้นนะฮะนะครับทำให้ทำให้ไม่มีการ take profit นะครับเพราะราคาทองคำตอนนั้นก็คือ overbought มากด้วยนะครับแล้วก็มีการ take profit ระยะสั้นออกมาคือผมคิดว่าช่วงนี้ ยังเป็นช่วงที่เหมือนกับเป็นการ take profit ก่อนนะครับแล้วก็เริ่มมาตั้งฐานนะครับแล้วราคาทองคำเนี่ย ก็ Take Profit ไม่ได้แตกต่างจากครั้งก่อนๆของเขานะครับ ก็คือ Take Profit ประมาณสัก สี่ร้อย เหรียญ ถือเป็นการ Take Profit ที่แรงนะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วการ Take Profit ระดับเนี้ยจะทำให้ระยะสั้นของทองคำเข้าสู่สภาวะ Sideway ก่อนนะครับ นะครับ นะครับ ก็คือการ Sideway เนี่ยกินระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ นะ ผมคิดว่าการที่ราคาทองคำจะหลุดจาก เอ่อ สี่พัน หรือว่า สามพันเก้าร้อย อะไรเงี้ยลงไปเยอะๆเนี่ยจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ นะ มันจะ มันจะเป็นลักษณะของการ Sideway นะครับ เป็นลักษณะการ Sideway ไปก่อนครับผม
ทีนี้ถ้าดูปัจจัยที่ทำให้ทองคำลงมาในรอบนี้นะคะ เราก็จะเห็นการขายของทุกสินทรัพย์เลยนะคะ ในระดับโลก
ครับ
แล้วก็การจับตาการประชุมของเฟดนะคะ ซึ่งก็ดูมีผลอย่างมากกับตลาดทองคำนะคะ ดูฝั่งของการ Sell-Off ของหุ้นโลกก่อนนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ถ้ามีการขายสินทรัพย์เสี่ยงนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหุ้นเนี่ย เงินควรที่จะไหลออกมา
ครับ
แล้วก็มาเข้าตลาดทองคำนะคะ ทองควรจะขึ้น
อือฮึ
แล้วก็ไม่ควรจะถูกขายไปด้วยนะคะ สภาวะนี้เนี่ย
<chuckles>
พร้อมกันเลยทั้ง
ครับ
Safe Asset แล้วก็ Risk Asset นะคะ มันเกิดอะไรขึ้นคะในมุมคุณกัน
ผมคิดว่าตอนนั้นน่ะ ตอนนั้นขึ้นพร้อมๆกันหมดเลยนะครับ ทองคำแล้วก็คริปโตหุ้นขึ้นพร้อมกันด้วยแบบขึ้นแบบงงเลยนะฮะ คือขึ้นหมดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มีการนะฮะ คือเหมือนกับ take profit และการ take profit ตอนนั้นน่ะ มันทำให้ เอ่อ เวลา take profit จากตลาดหนึ่งเนี่ยนะครับ มันก็จะไปเข้าดอลลาร์นะครับ นะ นะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เกิดการ และการ take profit นั้นค่อนข้างแรงด้วยนะครับ take profit แรงเนี่ยมันทำให้เกิดการ แม้ในตลาดทองคำเนี่ย เราอาจจะไม่ได้ได้ยินมากนัก แต่ว่าก็ทำให้เกิดการ force close ได้เหมือนกัน คล้ายๆ คือถ้าใครแบบคนที่มีเก็งกำไรกันอย่างเงี้ย ก็ force close ได้นะฮะ ใน ในตลาด futures นะครับ ก็มี ไม่ ไม่ได้แตกต่างจากตลาดของ ของคริปโตเหมือนกัน
อืมคือถูกบังคับ
นะครับ เพราะฉะนั้นการ force close
ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ทำให้ ทำให้มีการแบบ sell ที่ค่อนข้างแรง คือถ้า sell ระดับแบบ เอ่อ ร้อยเหรียญอะไรเงี้ย อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ว่า สองร้อย สามร้อย เหรียญเนี่ย มันทำให้มัน force close ได้สำหรับการเก็งกำไรนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ลงมา ตอนเนี้ยแรง เรียกว่าแรง เอ่อ ขายที่เป็นลักษณะของการโดน force เหมือน force sell อะ ออกไปเนี่ย มันเริ่มชะลอแล้วนะครับ พอ พอมันเริ่มชะลอแล้วตอนเนี้ย ก็ต้องมาดูที่พื้นฐานแล้วของ ของ ของทองคำมันยังเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่านะครับ ซึ่งตอนนี้จริงๆถ้าเป็น เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดูกราฟดีกว่านะ จะได้เห็น เห็นภาพไปพร้อมๆกันนะครับ ครับ อันนี้จะเป็นราคาทองคำนะครับนะ แต่ตอนที่ ตอนที่มีการปรับตัวย่อลงมาแรงๆนะครับ นะครับ จะเห็นว่า สี่ร้อย เหรียญนะครับ จริงๆมันก็เป็นแบบนี้มาหลายทีแล้วเหมือนกันนะครับ ก็ ก็เคยลงอย่างเงี้ยมาเหมือนกันนะก่อนหน้านี้นะครับ นะครับ ก็เคยลงลักษณะนี้ ซึ่งตอนนี้มัน มันเข้าสู่สภาวะ Sideway นะครับ คล้ายๆกันนะครับ สภาวะคล้ายๆกันก็คือเป็น Sideway แล้วนะครับ พยายาม พยายามที่จะตั้งฐานนะครับ พยายามที่จะตั้งฐานแล้วรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามานะครับ ตอนนี้ เอ่อ ตอนนั้นทำไมถึงได้มีการปรับฐานลงค่อนข้างแรงนะครับ เรา เรา เอ่อ ได้เคยคุยกันเรื่องของ volatility index นะครับ ขออนุญาตเปิดให้ดูนิดนึงนะครับ volatility index นะครับ ก็คือความผันผวนนะครับ คือถ้ามันเกินนี่คือตัว volatility ของทองคำนะครับ นะทองคำเนี่ยอันนี้เป็นคือจะเห็นว่าเวลาค่า volatility เนี่ยที่ผมคุยมาคุยกับคุณกีตาร์เมื่อคราวที่แล้วอ่ะแถวๆนี้แล้วนะครับ แล้วเวลามันเกิน สามสิบ เนี่ยมันมักจะถูก take นะครับ take profit นะครับก็คือก็คือ เรียกว่า มันจะต้องกลับเข้าสู่ก่อนที่จะกลับมีการปรับตัวขึ้นของ volatility หรือว่าราคาจะขึ้นแรงๆเนี่ย นะครับหรือแม้แต่ลงแรงด้วยด้วยเช่นกันเนี่ยจะต้องมีการ พักฐานก่อนนะครับ พักอย่างเงี้ยครับพักฐานลงมาแบบนี้นะครับ ตอนนี้เข้าสู่การพักฐานอย่างชัดเจน นะครับ มันจะ volatility จะไม่ขึ้นแล้วก็ขึ้นไปต่อๆกันอย่างรวดเร็วนะครับ มันจะถ้ามีพักฐานโดนโดนเทขายแล้วก็จะมีเริ่มมีการพักฐานปรับตัวลงมานะเพราะฉะนั้นตอนนี้ ตัว ราคานะครับ ราคาทองคำเนี่ยก็จะเข้าสู่ช่วงปรับฐานเช่นเดียวกันนะครับ นะครับ จะเข้าสู่ช่วงปรับฐาน คราวนี้คำถามที่บอกว่าโอเคมันเกี่ยวกับเรื่องของการโฮอัตราดอกเบี้ยไหมใช่ไหมครับคุณตีตาช่วงนี้ช่วงก่อนหน้านี้ครับ ประมาณเดือนสี่เดือนห้าของปีนี้ ที่เขาที่เข้าไซด์เวย์ ก็เป็นข่าวนี้เหมือนกันนะครับ ก็เป็นข่าวของการ เนี่ยครับตรึงอัตราดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับ ในช่วงนั้นนะทำให้ราคาก็นิ่งๆเหมือนกันนะครับ แล้วช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ทรัมป์เนี่ยก็เหมือนกับชะลอการจะเก็บภาษีของของทางจีนด้วยนะครับ นะก็ประมาณ เก้าสิบ วันอะไรน่าจะแบบ อาจจะพอเคยได้ยินนะครับ ก็เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเหล่านี้มันทำให้ อ่าเขาเรียกว่าไงเดีย มันทำให้ตลาดทองคำในช่วงนี้มันเรียกว่าซ้ำรอยกับช่วงที่ผ่านมาเลยนะครับแล้วก็เป็นช่วงที่จะต้อง sideway ไปก่อนนะครับ ต้อง sideway ไปก่อนเดี๋ยวผมขออนุญาตให้ดู ตัวชาร์ตของตัว Fed Fund Rate นะครับเนี่ยเนี่ยช่วงนี้ครับ นี่คือดอกเบี้ยของเฟดนะครับ ที่ลงมาจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับเนี่ยตอนช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาตรึงอัตราดอกเบี้ย พอตรึงแล้ว แล้วก็ทองคำก็นิ่งเหมือนกัน แล้วก็เป็นช่วงที่ทรัมป์ก็บอกชะลอเรื่องของขึ้นขึ้นโทษนะขึ้นภาษีกับจีนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ก็ชะลอเหมือนกันตอนนี้ ผมก็มีเรียกว่าไงเดียตอนนี้ก็กระแสก็เยอะมากเลยว่าเขาเขาน่าจะตรึงถูกไหมครับอัตราดอกเบี้ยเนาะ นะครับเขาน่าจะตรึงอัตราดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นก็ มีความเป็นไปได้สูงนะครับที่ราคาทองคำน่าจะเข้าสู่ช่วง sideway ก่อนนะครับเข้าสู่ช่วง sideway ผมคิดว่าอาจจะกินเวลาถึง ช่วงสิ้นปีด้วยนะครับเป็นเป็นไปได้เลยนะครับนะครับโดยเฉพาะช่วง นี่มันก็ ไปปลายพฤศจิกาแล้วเนาะนะครับธันวานี้เขาก็ต่างประเทศเขาก็ leave กันแล้ว block leave นะครับก็คือเหมือนกับก็ไม่ไม่ค่อยจะทำงานกันแล้วเพราะฉะนั้นตัวราคามันก็จะจะชะลอความร้อนแรงนะครับในการที่จะแบบปรับตัวขึ้นไปหรือลงไปแรงๆได้นะครับ นะ
ทีนี้การประชุมเฟดเนี่ยจะเกิดขึ้นในเดือนธันวาคมนะคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะคะ ตั้งแต่คืนวันศุกร์นี้ก็จะมีข้อมูลตัวเลขที่เป็นตัวเลขเงินเฟ้อนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็มีตัวเลขตลาดแรงงาน ซึ่งน่าจะออกมารัวๆหลังจากที่กลับมา reopening แล้วนะคะ
<chuckles>
จากข้อมูลเนี่ยความเป็นไปได้อยู่ไหมคะว่า
ใช่ครับ
rate cut จะเกิดขึ้น แล้วมันจะยังเป็นผลบวกกับทองคำ
คือผมคิดว่าโดยโมเมนตัมเนี่ยของของ Rate Cut เนี่ย ยังเป็นโมเมนตัมที่เป็น มันน่าจะเกิดขึ้นได้อีก คือการการที่เฟดอยู่ดีจะพลิกกลับมาเป็น แบบอยู่ดีไปขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ายากอยู่ตอนนี้นะครับมันเหมือนอยู่ดีขึ้นเลยปรับกลับลำขึ้นทุกอย่างอะไรเงี้ย เต็มที่คือเขาตรึง ซึ่งการตรึงอัตราดอกเบี้ยนะครับจะมีผล เพียงแค่ทำให้ราคาทองคำนั้น Sideway เฉยๆ นะครับเพราะว่าข่าวเนี่ยเขาไม่ไม่ไม่ได้ถึงกับทำให้ราคาทองคำแบบลงอย่างรุนแรงได้นะครับช่วงที่ลงจากรุนแรงก่อนหน้านี้เป็นเรื่องของการ เรียกว่าสะบัดกลุ่มของการเก็งกำไรออกไปอะนะครับมันเป็นลักษณะของของของกลุ่มนั้นมากกว่านะครับแต่ว่าแต่ว่าในในในส่วนของ เอ่อโมเมนตัมของการลดดอกเบี้ยเนี่ยผมคิดว่ายังมีอยู่นะครับแต่ผมก็มีความ เท่าเท่าที่ดูต้องบอกว่าดูข้อมูลแล้วก็แล้วกันนะฮะตอนนี้มันเหมือนกับว่าโอกาสตรึงสูง ตรึงโอกาสตรึงดอกเบี้ยนะครับทำดอกเบี้ยเท่าเดิมเนี่ยคือคือสูง นะครับแล้วก็ ลักลักษณะ แบบนี้ มันก็ทำให้ดอลลาร์เนี่ยจะไม่ค่อยที่จะ อ่อนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยอ่อนแต่ถ้าถ้าเราดูกราฟของดอลลาร์เนี่ยเรียกว่าดอลลาร์เนี่ยคงแถวเนี้ย มานานแล้วด้วยไม่ค่อยลงเท่าไหร่ด้วยนะครับแถมทำท่าจะแบบ
ค่ะ
แข็งค่าขึ้นมาอีกต่างหาก นะเพราะฉะนั้นตรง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 ต่างๆเหล่านี้เป็นจุดที่ จะยังไม่ทำให้ ราคาทองคำเนี่ย เรียกว่า Sideway อย่างเดียวเลยคือแบบโอกาสออกข้างเนี่ยสูงมากนะครับโอกาสออกข้างเนี่ยจะสูงมากนะครับแต่ที่ผม ยังไม่ได้บอกว่ามันจะลงได้เลยเนี่ยนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้ม้วนลงมา ผมไม่แน่ใจตลาดเอ่อ asset อื่นๆเป็นเป็นแบบมันโค้งลงมาหรือยังอะไรเงี้ยนะครับคือหลุดพวก เส้นค่าเฉลี่ยอะไรอย่างนี้หรือยังนะครับแต่ว่าแต่ว่าในของทองคำเนี่ยมันมัน Sideway นะครับเป็นลักษณะของ
ค่ะ
Sideway ครับ
ค่ะ แต่คือถ้าเกิด positive surprise นะคะ หรือว่าเกิดการลดดอกเบี้ยมาได้อีกนะคะ
ครับ
ในรอบประชุมรอบสุดท้าย
อ๋อครับอืม
เป็นผลบวกเลยไหมคะอาจารย์คะ
อืม อ๋อถ้าอย่างงี้ต้องถือว่าเป็นบวกเลยครับคือผมคิดว่าเป็นบวกนะแต่ว่า ข่าวเนี้ยจะเป็นบวกแบบมันจะต้องดูการพูดของของทางเฟดที่ต่อที่ต่อจากที่เขาเขาเขาประกาศดอกเบี้ยด้วยนะนะครับคือสมมุติว่าลดแล้วปุ๊บแล้วบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวปีหน้าจะมีมี step เลยว่าจะลดอีก
ค่ะ
แปดแปดแปดครั้งหรืออะไรเงี้ยขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยคือก็คือจะพุ่งเป็นแบบ New High แล้วไปต่อได้เลย นะครับจะเป็นแต่ว่าด้วยด้วยแรงขายที่รุนแรงมาก่อนหน้านี้ ในความในเชิงเทคนิคเนี่ยผมคิดว่าจะต้องตั้งฐานนะก่อนก่อนที่จะขึ้นต่อได้อะไรอย่างเงี้ยครับ คือถ้ามีข่าวอะไรก็ตามที่ทำให้ทองคำอยู่ดี sharp ขึ้นไปในตอนนี้ผมคิดว่าจะโดนแรงขายกดออกมาเพราะว่ามีคนติดอยู่เยอะนะข้างบนนะ นะครับหมายถึงว่าที่ที่อยู่ด้านบนที่ขายไม่ทันหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นการการขึ้นไปโดนระดับนั้นน่ะจะมีคนที่เขา ติดเหมือนติดดอยอย่างเงี้ยเขาก็อาจจะแบบปล่อยขายออกมานะครับซึ่งซึ่งเป็นแรงขายที่ที่จะที่จะกดดันราคาทองคำให้เข้าสู่สภาวะ sideway อีกทีหนึ่งนะครับน่าน่าจะเป็น ลักษณะนั้นมากกว่า
ค่ะ ส่วนผู้เล่นที่เป็นรายใหญ่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งธนาคารกลางนะคะ เราเห็นข้อมูลที่ World Gold Council รายงานออกมาบอกว่าซื้อทองต่อเนื่องเลยนะคะ จะเป็นตัวช่วย save สถานะของตลาดได้ขนาดไหนคะคุณกันคะ ล่าสุด Goldman Sachs นี่บอกว่าธนาคารกลางทั่วโลกนี่ก็ยังคงซื้อทองเยอะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจีนนะคะ ซื้อทองในเดือนล่าสุดถึง สิบห้า ตัน
อืมครับผมอันนี้น่าจะเป็นเอ่อน่าจะรวม อี ที เอฟ เข้ามาด้วยครับคือถ้าเป็นธนาคารกลางรู้สึกว่าจะประมาณตันหรือไม่ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าแต่ว่าถ้ารวม อี ที เอฟ มาจีนซื้อ ค่อนข้างเยอะอยู่นะครับจีนคือซื้อค่อนข้างเยอะอยู่คือตอนนี้ใน อี ที เอฟ เนี่ยเห็นทองลงมาแบบนี้ยิ่งซื้อกันซื้อกันนะครับก็คือโดยรวมๆแล้วก็ ยังซื้อกันอยู่นะครับเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาเดี๋ยวผมลองดูแป๊บหนึ่งนะครับน่าจะมี
ค่ะ ค่ะ
ข้อมูลอยู่นะครับ
ค่ะ
อ่านี่น่าจะเป็นตัว
คือตัวเลข
อี ที เอฟ
ทางการจีนนี่
อ่าอันนี้พอพอเห็น
หนึ่งจุดสองสี่
ครับผม
ตันนะคะ แต่ว่า Goldman Sachs นี่บอกว่าตัวเลขรวมทั้งหมดนี่ สิบห้า ตัน
อ๋อครับผมอาจจะอาจจะแบบต่อเนื่องกันมาหลายๆเดือนอะไรอย่างเงี้ยนะครับอืมครับคือคือคือถ้าเป็นตัว คือเวลาทองคำเนี่ยที่เขาซื้ออะของจีนเนี่ยมันมีทั้งในตลาด futures นะครับ ในตลาด อี ที เอฟ แล้วก็มีแบบนำเข้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีหลายตลาดครับนะแต่ว่าคือแต่ว่าถ้าดูดูโดยรวมของ อี ที เอฟ เนี่ยของของของยุคเรียกว่าไงดีอะของอเมริกากับของฝั่งเอเชียซึ่งก็มีจีนเนี่ยเป็นเป็นคนที่ซื้อเยอะเนี่ย มีมีค่อนข้างเยอะอยู่นะครับจีนน่าจะเป็นหนึ่งใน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  proportion ตรงนี้ นะครับก็คือก็คือตลาดที่เห็นว่าลงมาเนี่ยกลายเป็นว่าก็ยังซื้อเพิ่มกันเข้าหนักเข้าไปอีกนะครับตัว physical gold เนี่ยนะครับก็ยังมียังมีการซื้อ อี ที เอฟ อะไรอย่างเงี้ยครับเอ่อยังมี เพิ่มเติมอยู่เพราะฉะนั้น ในตัว เขาเรียกว่าไงดีนะฮะก็คือเหมือนกับตัว physical จริงๆอ่ะทั่วโลกเนี่ยทองคำก็ยังมี demand อยู่นะครับคือแทบจะยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับจากจากก่อนหน้านี้ก็คือซื้อกันแบบ ก็ซื้อไปเรื่อยๆคนที่เก็บออมทองเนี่ยก็ยังเก็บอยู่อย่างของจีนเนี่ย แม้ว่าราคาทองที่มัน สูงๆอยู่แบบนี้นะครับ อย่างในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเทศกาลคือจีนเนี่ยเขาจะหยุดกันช่วงตุลาเป็นวันชาติจีนอย่างเงี้ยหยุดกันเป็นอาทิตย์อาทิตย์เลย หรือแบบเทศกาลไหว้พระจันทร์อะไรเขาเนี้ยซึ่งเป็นเทศกาลที่เขาจะใช้ทองเขาจะซื้อทองกันเยอะ เขาก็จะแบบนำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็ยังมีการเอาทองเนี่ยออกมา ทำแล้วก็ขายได้เรียกว่า demand ไม่ตกเลยเป็นสิบ สิบปีแล้วยัง demand ยังปกติเป็นร้อยๆตันอยู่ นะครับทองคำเนี่ยคือจีนบริโภคเยอะมากไม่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 ได้ drop ลงไปเลยเพราะฉะนั้น ในส่วนของ physical เนี่ยอย่างอย่างเราอยู่ในตลาด physical เราก็จะมองเห็นว่ามันยังปกติดีอยู่ นะครับยัง เอ่อเรียกว่าไงดีถ้าเกิดมีการลงของราคาทองคำไม่เยอะมันจะยิ่งทำให้ physical เนี่ย เอ่อ
ค่ะ
มีปริมาณความต้องการสูงขึ้นมากกว่านี้อีกนะฮะไม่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 ได้ตกลงนะครับ
Follow the money.